ตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ด เร่งสร้างปืนใหญ่เวท ตรวจเช็คกระสุนด้วย แล้วดาบของช่างตีเหล็กล่ะครับ ทิ้งดาบพวกนั้นไปซะ พวกเรามีสมบัติศักดิ์สิทธิ์ ถ้านายเอาชนะมอนศิลาฟ้าคามไม่ได้ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนการของท่านอีเรีย เฮ้ อยากหัวเราะชิหาย พวกโบสถ์ จะให้เรายอมรับช่างตีเหล็กเนี่ยนะ ถ้านายเข้าไปจับมันตอนนี้แล้วก็ นายจะถูกไล่ออกทันที บรรยากาศ แตกต่างจาก ตอนที่กิลดาร์เลย ท่านลอร์ดคารัสเชื่อใจเรา เขาเลยให้ความร่วมมือกับเราอย่างดี ไงลีเลียส สนามรบเป็นยังไงบ้าง ผมไม่คิดว่าจะมีใครยินดี ที่จะต่อสู้ข้างๆช่างตีเหล็กเลยนะครับ เออ ก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ พวกเขาเกลียดช่างตีเหล็กเข้ากระดูกเลยนี่นะ นี่ของขวัญของนาย ตาของโบสถ์ ด้วยสิ่งนี้เธอจะสามารถเข้าถึงอะไรก็ตามในแนวหน้าได้ นี่คือคำพูดของท่านโป๊ป ทุกอย่างเลยเหรอครับ เข้าใจแล้วครับ เออถ้างั้น ขอโทษนะครับ ผมขอ ผมขอดูปืนใหญ่เวทหน่อยได้ไหมครับ ตามใจนายเลย ช่างตีเหล็ก เฮ้ย ผู้ชายคนนี้ดูเหมือนจะมีเหตุผลอยู่นะ ขอบคุณมากเลยครับ ตอนนี้ก็ อืม เรียบร้อย นี่นาย สร้างปืนเวทใหญ่ด้วยเหรอ ช่างตีเหล็กสุดยอด ขอบคุณที่ชมนะครับ นายสร้างเพิ่มอีกได้ไหม มันน่าจะช่วยพวกเราได้ แน่นอนครับ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมเอง โอ้ อย่ามาเล่นแถวนี้ ไอ้ช่างตีเหล็ก ฉันไม่กล้าใช้ปืนใหญ่ที่แกสร้างขึ้นมาหรอก แต่นี่คือการเพิ่มโอกาสในการชนะของเรา เฮ้อ การพึ่งพาช่างตีเหล็กคือความพ่ายแพ้ที่น่ารังเกียจที่สุด มันจะนำพาความอัปยศมาสู่ท่านอีเลีย ท่านอีเลียก็มอบช่างตีเหล็กให้เราด้วยเหมือนกันนะ เพื่อมาสิ่งนี้ที่น่าสะอิดสะเอียนแบบนี้ ต้องเป็นฝีมือของเทพผู้ชั่วร้ายแน่ๆ ไปพ้นหน้าฉัน พอการต่อสู้ เดี๋ยวพ่อเขาก็กลับมาเอาอาวุธของนายเองละ ผมหวังว่าศึกครั้งนี้ จะไม่ทวีคูณความรุนแรงนะครับ ถ้าแบบนั้นมันจะแย่เอานะ อืม นั่นมันหมายความว่านายจะไม่ได้โอกาสในการพิสูจน์ตัวเองนะ ตามหลักการแล้ว เราต้องการสถานการณ์ที่จัดได้ แต่ต้องรุนแรง สถานการณ์ที่จัดการได้นะ แต่มันต้องรุนแรงอะ เออ นั่นมันออกจะเกินไปหน่อยนะครับ มันกำลังมา ฉันมาแพ้อยู่ที่นี่ไม่ได้ ฉันต้องไปปกป้องบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้า นอกจากนี้ ฉันโคตรตื่นเต้นเลยอะ ถ้าฉันทำได้ดี ฉันจะกลายเป็นผู้กล้าเหมือนในนิทานเลยล่ะ คุณเลเนียน ถูกตามที่คุณพูดเลยครับ ระวังตัวด้วยนะครับ คุณเมีย อืม ถ้าเรื่องจบลง นายต้องเลี้ยงข้าวดีๆให้กับพวกเราทุกคนเลยนะ อัศวิน ทุกนายจัดแถว จัดไปครับ มันมาแล้ว มอนศิลาฟ้าคามยักษ์ เซอร์โบรัส ตอนที่ หนึ่งร้อยแปด แกรกแกรก ยังไงก็ ช่วยใจเย็นๆก่อนนะคะท่านเบนนี่ ฉันคือผู้กล้าเบนนี่ ศึกครั้งนี้พวกเราจะสู้ไปด้วยกัน มามา มาปกป้องเมืองไปด้วยกันเถอะ เออ ผู้กล้า สงสัยจังว่าเธอจะรู้จักลิ้นหรือเปล่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็มั่นใจว่าเธอจะต้องยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งได้แน่ อืม คุณดูประหม่านะคะ ท่านเบนนี่ อืม ฉันจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ เขาสละชีวิตเพื่อมอบโอกาสนี้ให้กับเราแล้ว ฉันจะทำสิ่งนี้เพื่อนักผจญภัยคนนั้น ค่ะ ท่านเบนนี่จะเริ่มเตรียม skill ของเธอ ส่วนฉันจะเป็นคนสั่งกองกำลังโดยตรงเอง ฝ่ายเรามีผู้กล้า พวกเรามีอาวุธที่ทรงพลัง เราจะไม่หันหลังให้พวก monster ชัยชนะจะเป็นของเรา ปืนใหญ่เตรียมยิง ยิงได้ ธนูเตรียมยิง ยิงได้ ยิงได้ เป็นตัวตรงที่น่ากลัวอะไรอย่างนี้ เขาว่ากันว่าโบโซลัสคือหมาเฝ้าบ้านของนรก ถ้าเราแพ้ เราอาจถูกลากลงไปนรกก็ได้ เฮ้ยอย่าพูดเหลวไหลแบบนั้นได้ไหม ฉันกลัว นรกเหรอ ฉันเดาว่ามันคงไม่ใช่แค่คำขู่หรอกนะ ช่างตีเหล็กคิดหนีก่อนที่จะเริ่มสู้ช่างน่าละอายนัก ไม่ มันยังไม่หมด เจอศัตรูแล้ว มันเรียกพวกมอนสเตอร์ตัวเล็กๆออกมา จำนวนของพวกมันมหาศาล และทั้งหมดก็เป็นม่อนศิลาฟ้าคราม พวกมันกำลังตรงมาทางพวกเรา ถึงตาเราแล้วสินะ ระวังตัวกันด้วยนะครับ นายก็ด้วย ลีเลียน กองหน้าไปข้างหน้า อย่าปล่อยให้พวกมันผ่านเข้ามาได้ ปืนใหญ่นักธนู มุ่งเน้นไปที่มอนสเตอร์ยักษ์ อย่าไปกลัวพวกมอนสเตอร์ กองกำลังทั้งหมด จัดการพวกศัตรูซะ โอล่าโจมตี อย่าให้พวกมันได้พักโจมตี โอ้